หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สวัสดีครับ ผมเอิร์ธนะครับผมกัสมนนัทนามวิโรจน์ครับผม
เก้านพเก้าเดชาพัฒนาคุณนะครับ
ทะเลครับ ไปดอยไปบ่อยแล้วครับ
ไปแอลทะเลครับเพราะว่าภูเขาไปแอลบ่อยแล้ว
<laughs> ชอบแมวครับแมวมันน่ารัก
แมวครับเวลาเลี้ยงแมวเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องแบบว่าดูแลมันนักเวลาเขาอยู่ตัวมันเนี่ยถ้ามันไข่เล่นโดยเขาเดี๋ยวมันก็มาหาเขาเองฮะ
อากาศหนาวครับเวลาแต่งตัวได้ม่วนดี แต่งตัวแบบใส่ได้หลายชิ้นดีม่วนชอบขนาด
อากาศหนาวครับผมมีใครชอบอากาศร้อนนะ
โอ้ยเรื่องยากขนาดเลยอะเครื่องบินแล้วกันครับ มันได้ไปต่างประเทศตัวถ้ารถไฟมันยังแบบเอ้ยถ้ารถไฟอุ้ยเครื่องบินแล้วกันครับชอบเครื่องบินมันบวยตัว
เครื่องบินครับผมเพราะว่ารถไฟนี่หนังบ่อยแล้วฮะนอนไม่ค่อยหลับ
สร้อยคอครับผมเป็นคนชอบเครื่องประดับที่แบบอยู่ตามแขนตามคอ แล้วแบบชอบที่มันเป็นน่าฮักน่าฮักเป็นจี้เป็นสร้อยอะครับ
นาฬิกาครับผมใส่สร้อยคอมันได้คันคอ
โล่นโล่นคือวิ่งไม่ก็ครับ <laughs> โล่นก็คือวิ่งชอบโล่นมากกว่า
หล่นดีกว่าฮะรู้สึกว่าได้เหงื่อดีเล่นฟิตเนสนี่รู้สึกว่าเล่นฟิตเนสในห้องแอร์เหงื่อมันค่อยออกครับ
แมงแมงสาบผมกว่าแมงสาบก็ได้ครับเพราะเวลามันตีแล้วมันมันเหม็นอะมันเหม็นแบบเออ
ตุ๊กแกครับผมตอบได้เหรอตุ๊กโตครับกวางแต่ละออนแล้วจะกินกับแมงสาบมากลัวฮะ
ชอบสงกรานต์ครับมักม่วนมันหน้าเมษามันฮ้อนเนาะมันก็ต้องเล่นน้ำกันปีใหม่เมืองเนี่ยนะที่สุดแล้วครับ
สงกรานต์ดีกว่าฮะเย็นดีฮะ
ดอกไม้ครับผมเพราะว่าชอบมันดูโรแมนติก
ตุ๊กตาครับรู้สึกว่าดอกไม้ไปนี่มันก็เหี่ยวเก็บไว้ไม่ได้ดอกไม้แห้งไปมันก็มันก็เก็บไว้หมดไปได้อยู่ดีฮะผมรู้สึกได้ตุ๊กตาดีกว่าได้กอดตัว
โอ้ยลูกประจาเอ้ยลูกไม่ยิงดีกว่าลูกประจายน่ารักกว่าหรือลูกไม่อยากมียิงทั้งสอง
ลูกกระจายดีกว่าฮะสอนเนี่ยใครสอนเตะฟุตบอลอย่างเงี้ย
บาสครับผมชอบเพราะว่าตอนประถมได้เล่นอยู่จนนิ้วซ้นก็เลยบกล้าเล่นทำเลย
ฟุตบอลครับถ้ามีลูกก็จะสอนลูกเตะบอลฮะ
ขี่รถถีบครับปั่นรถถีบเนี่ยมันได้บรรยากาศแล้วรู้สึกว่าเราบ่แข็งรถเครื่องตัวเองครับรถเครื่องบ่ค่อยคล่องครับ
อ่ารถถีบครับผม
แกงฮังเลที่สุดอันนี้คือ the top the best เมนูของภาคเหนือที่เอิร์ธมักขนาดลำขนาดไปจิ้มนะทุกผู้คนครับ
แก่งโฮะครับแก่งฮังเลเลี่ยนครับ
ผีหลอกดีกว่าครับ คนจุนี่บ่ไหวนะ
ผีหลอกดีกว่าบ่ก้อยกลัวผีหลอกแต่กลัวคนหลอกมากกว่า
เจียง เอ้ย <laughs> ยากเลยอ่ะเอ้ยความจริงฮักเนอะแต่ว่าเขาเลือกเจียงใหม่นะครับ <laughs> เพราะรู้สึกว่าเจียงใหม่มันเป็นบ้านเกิดเขาแล้วมันแบบมีหลากหลายให้เลือก แต่ว่าความจริงอะพะเยาก็ชอบมาก
เชียงใหม่ครับผมพะเยานี่อยู่มาตั้งแต่เกิดครับก่ายละ
บ๊ายบาย